ในโลกที่ความหรูหรามักถูกตีความด้วยโลโก้ยุโรป มีเพียงไม่กี่รุ่นจากฝั่งตะวันออกที่กล้าท้าทายมาตรฐานนั้น และหนึ่งในนั้นคือ Toyota Century รถที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเรียกแสงแฟลช แต่มันคือสัญลักษณ์ของความมีระดับในแบบญี่ปุ่นแท้ๆ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Auto Crazy และวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถที่ถือได้ว่าเป็นที่สุดของ Toyota รถที่แม้แต่จักรพรรดิญี่ปุ่นยังใช้ นั่นคือ Toyota Century Toyota Century คือรถซีดานระดับหรูที่ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกในปี 1967 ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นรถสำหรับชนชั้นสูง นักธุรกิจระดับสูงและบุคคลสำคัญของประเทศญี่ปุ่น ความพิเศษของ Century อยู่ที่ความพิถีพิถันในการออกแบบทุกตารางนิ้ว ที่ไม่เน้นความฉูดฉาดแต่กลับแฝงไว้ด้วยศิลปะและความประณีตในแบบญี่ปุ่นแท้ๆ มาดูในเรื่องของดีไซน์กันก่อน Century รุ่นใหม่ล่าสุดยังคงรักษาเส้นสายที่สง่างาม ผสมผสานความคลาสสิกและความทันสมัยได้อย่างลงตัว กระจังหน้าแบบตาข่ายแนวนอนตกแต่งด้วยตราฟีนิกซ์อันเป็นสัญลักษณ์พิเศษของ Century ตัวถังเน้นเส้นสายที่เรียบง่ายแต่ดูมีพลัง ไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมและโคมไฟท้ายที่ออกแบบมาให้สะท้อนเอกลักษณ์ของความหรูอย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารคืออีกโลกหนึ่งที่แตกต่างจากรถทั่วๆไปเบาะหลังคือจุดโฟกัสหลักของรถรุ่นนี้ วัสดุภายในใช้ผ้าขนแกะเกรดพรีเมียมที่นุ่มและหรูยิ่งกว่าหนังแท้ หรือถ้าผู้ซื้อเลือกก็สามารถสั่งเป็นหนังแท้ได้ตามใจชอบ ช่องแอร์ส่วนตัวระบบควบคุมความบันเทิงและเบาะที่สามารถเอนนอนได้ถึง 45 องศาทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อผู้โดยสารมากกว่าผู้ขับ ในด้านเทคโนโลยี Toyota Century ไม่ได้ตามกระแสแต่เลือกใช้เฉพาะสิ่งที่จำเป็นและสมบูรณ์แบบ รถรุ่นล่าสุดใช้เครื่องยนต์ V8 Hybrid 5.0 ลิตรให้ทั้งความแรงและความเงียบขณะขับเคลื่อน ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมที่ตอบสนองได้ดีบนทุกสภาพถนน โดยเฉพาะบนถนนในประเทศไทยที่มักขรุขระ Century ยังสามารถรักษาความนุ่มนวลและ smooth ได้อย่างน่าทึ่ง สำหรับการใช้งานจริง Toyota Century อาจไม่ใช่รถที่เหมาะกับทุกคนด้วยขนาดที่ใหญ่และน้ำหนักที่มาก ทำให้ไม่เหมาะกับการขับในเมืองที่มีการจราจรแออัด แต่สำหรับผู้ที่มีคนขับรถส่วนตัว Century คือคำตอบที่ลงตัวห้องโดยสารที่เงียบสงบความสะดวกสบายที่เหนือระดับและระบบอำนวยความสะดวกแบบจัดเต็ม ทั้งระบบช่วยจอดกล้องรอบคันไปจนถึงระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ในด้านสมรรถนะแม้จะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความเร็วระดับสปอร์ต แต่ก็ไม่ใช่รถที่อึดอัด Century สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในประมาณ 6.9 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถขนาดนี้ เสียงเครื่องยนต์เบาและเรียบเนียนจนแทบไม่ได้ยิน ทำให้เหมาะกับการเดินทางระยะไกลอย่างยิ่ง และสุดท้ายที่สำคัญ Toyota Century ไม่ใช่รถที่เห็นได้ทั่วไปบนถนนเมืองไทย ด้วยราคานำเข้าที่สูงมากระดับหลายสิบล้านบาท ทำให้มันกลายเป็นรถสำหรับผู้ที่ต้องการแสดงสถานะผ่านความเงียบ ไม่ใช่ผ่านความฉูดฉาด และแน่นอนว่าถ้าคุณเห็นใครใช้รถรุ่นนี้นั่นคือคนที่เข้าใจคำว่าหรูหราแบบญี่ปุ่น อย่างแท้จริง จบคลิป ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Crazy ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับรถสุดพิเศษคันต่อไป สวัสดีครับ